เราทุกคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในร่างกายนี้กันทั้งนั้นใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าไอ้ร่างกายที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆ จากการพิจารณาร่างกาย เพื่อค้นหาคำตอบและมุมมองที่อาจจะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ เออเป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ นะครับ คือหลายครั้งเนี่ยเราเผลอผูกคุณค่าและความเป็นตัวของเราเข้ากับร่างกายที่เห็นในกระจก แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปกว่านั้นล่ะครับ เราจะเจออะไร เอาละครับเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน นี่แหละครับคือหัวใจของแนวคิดที่เราจะมาดูกันวันนี้เลย มันคือการท้าทายความเชื่อพื้นฐานที่สุดของเราเลยนะ แล้วก็มองร่างกายในมุมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คือการมองว่ามันเป็นแค่การรวมตัวของธาตุไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราเลย โอเค เพื่อที่จะเข้าใจคอนเซปต์นี้นะครับ เราต้องมาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย ในส่วนแรกนี้เราจะมาปูพื้นฐานกันก่อนนะว่า ปรัชญานี้เขามองร่างกายของเรากันยังไง คือตามคำสอนนี้นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยเอาจริงก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโลกรอบตัวเลย มันก็คือการประกอบกันขึ้นของธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม เหมือนกับว่าธรรมชาติเขาให้เรายืมมาใช้ชั่วคราวแค่นั้นเองครับ ทีนี้พอเราเข้าใจไอเดียหลักๆ กันแล้วเนี่ย ก็ได้เวลามาดูแก่นของการปฏิบัติจริงกันบ้างล่ะครับว่าเขาทำกันยังไง นี่คือขั้นตอนการเจริญสติภาวนา เพื่อพิจารณาร่างกาย ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งที่ว่านั้น นี่คือภาพรวมของกระบวนการทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับ มันเหมือนการกับการเดินทางเพื่อทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ลมหายใจหยุดไปจนถึงวันที่โครงกระดูกกลับคืนสู่ดิน การเดินทางเริ่มต้นที่การหมดลมหายใจ ลองนึกภาพตามนะครับ ถึงวินาทีที่ธาตุไฟหรือก็คือความร้อนที่หล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย มันดับลง ร่างกายที่เคยเคลื่อนไหวได้ก็หยุดนิ่ง ไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป นี่คือจุดเริ่มต้นของการแยกจากกันระหว่างกายกับจิตเลยครับ แล้วจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง ครับ น้ำดันดิน พอไม่มีธาตุไฟแล้วใช่ไหมครับธาตุน้ำที่ยังอยู่ในร่างกายเนี่ยก็เริ่มแสดงอำนาจของมันออกมา มันทำให้ร่างกายค่อยๆ บวมขึ้น เป็นสัญญาณว่ากระบวนการย่อยสลายได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจากข้างใน ในขั้นที่ สาม เราจะเห็นภาพของธาตุดินแตก คือผิวหนังที่เปรียบเหมือนเปลือกดินที่ห่อหุ้มร่างกายไว้ มันทนแรงดันไม่ไหวแล้วครับ และเริ่มปริแตกออก เปิดทางให้ของเหลวต่างๆ ที่อยู่ข้างในไหลออกมาสู่ภายนอก พอของเหลวไหลออกมาแล้ว เนื้อหนังก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ สี่ เรียกว่าน้ำละลายดินครับ มันจะเริ่มเน่าเปื่อยแล้วก็ย่อยสลาย ค่อยๆ กลับคืนสู่ธาตุเดิมของมัน ก็คือผืนดินนั่นเอง และก็ใช้เวลาไม่นานครับ ร่างกายก็จะมาถึงขั้นตอนที่ ห้า นั่นคือเหลือแต่โครงกระดูก หลังจากที่เนื้อหนังส่วนอื่นๆ สลายไปหมดแล้ว รูปโฉมที่เราเคยคุ้นตาก็หายไป เหลือให้เห็นแค่โครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดของร่างกาย และในขั้นตอนสุดท้ายครับ โครงกระดูกสลายลงสู่ดิน เห็นไหมครับว่าแม้แต่โครงสร้างที่ดูแข็งแกร่งที่สุด ก็ยังไม่จีรังเลยนะฮะ ในที่สุดมันก็จะเปราะแตกสลายกลายเป็นผง แล้วก็กลับไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับผืนดิน เป็นการปิดวงจรอย่างสมบูรณ์เลยครับ พอเราได้เห็นภาพการสลายตัวทั้งหมดแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าโหมันน่ากลัวนะ หรือบางทีอาจจะรู้สึกไม่ดีด้วยซ้ำแต่คำถามสำคัญก็คือทำไมเราถึงต้องมานั่งนึกภาพอะไรแบบนี้ เป้าหมายที่แท้จริงเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ เออคำถามนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะการนึกภาพแบบนี้มันอาจจะดูขัดกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าเบื้องหลังความน่ากลัวเนี่ย มันมีเป้าหมายที่ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆซ่อนอยู่ เป้าหมายที่ว่านั้นก็คือการเข้าถึงความรู้แจ้งนั่นเองครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การมองเห็นด้วยตานะ แต่มันคือความเข้าใจความจริงแบบลึกซึ้งจากข้างในเลย เป็นความเข้าใจที่เกิดจากปัญญาว่า เออ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันแบบนี้แหละ สไลด์นี้สรุปความแตกต่างได้ชัดเจนมากเลยครับ ทางซ้ายเนี่ยคือมุมมองแบบปกติที่เรายึดว่าร่างกายคือฉัน ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ความกังวลความทุกข์ต่างๆ นานา ส่วนทางขวาคือการมองอย่างรู้แจ้งว่าร่างกายคือดินน้ำไฟลม ซึ่งมุมมองนี้แหละครับ ที่จะนำเราไปสู่การปล่อยวาง ความสงบ แล้วก็ปัญญา เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป้าหมายจริงๆ เนี่ยไม่ใช่การไปหมกมุ่นกับความตายนะครับ แต่เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายที่มันอยู่กับเราแค่ชั่วคราว และก็เพื่อลดความทุกข์ที่เกิดจากความยึดมั่นนั่นเอง เอาละครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาสรุปบทเรียนสำคัญที่ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้ จากการทำความเข้าใจเรื่องการพิจารณาร่างกายนี้กันครับ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการตระหนักว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของธาตุต่างๆ พอเราเข้าใจเรื่องนี้แบบลึกซึ้งแล้วไอ้ความยึดมั่นถือมั่นที่เป็นต้นตอของความทุกข์ มันก็จะค่อยๆคคลายลง แล้วก็นำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริง ซึ่งความเข้าใจแบบนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากการมองด้วยตา แต่มันเกิดจากปัญญา แล้วก็การเปลี่ยนมุมมองจากข้างในของเราเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะพิงคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากร่างกายเป็นแค่ภาชนะชั่วคราว แล้วอะไรกันแน่ คือสิ่งที่มีค่าที่ควรแก่การยึดถือไว้อย่างแท้จริง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะครับ จากหนังสือการพิจารณากายเพื่อความรู้แจ้งของท่านจารุอโนภิกขุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ คือเป็นเรื่องของการมองร่างกายเราเองนี่แหละ แต่เป็นการมองในมุมที่แบบว่า ต่างออกไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นการมองตามความเป็นจริงตามหลักพุทธศาสนาเลย
เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือสกัดมาจากในหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเขาจะนำเสนอวิธีพิจารณาร่างกาย แบบเป็นขั้นเป็นตอนเลย
อืม ค่ะ
เพื่อให้เห็นความจริงของร่างกาย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ มาดูกันว่า เอ๊ะ การมองร่างกายแบบนี้มันคืออะไร แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามันเป็นทางไปสู่ปัญญาหรือความรู้แจ้งได้นะครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยที่หนังสือเน้นมากๆ คือ แนวคิดที่ว่าร่างกายที่เราคิดว่าเป็นของเราเนี่ย เอ่อจริงๆ แล้วไม่ใช่ตัวตนแท้ๆ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นแค่การรวมกันของธาตุสี่ คือดิน น้ำไฟลม อันนี้เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนความคิดพื้นฐานเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่เป็นหัวใจหลักเลย คือต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน การปฏิบัติเนี่ยมันเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองตรงนี้แหละค่ะ ให้เห็นว่าร่างกายเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวของธาตุ
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ พอธาตุใดธาตุหนึ่งมันแยกออกไป อย่างธาตุลมคือลมหายใจหมดไป หรือธาตุไฟ ความอุ่นในตัวดับไป
ครับ
หรือธาตุน้ำธาตุดินมันเสื่อมสลายไป ความเป็นร่างกายที่เรายึดมั่นถือมั่น มันก็มันก็หมดไป
อ๋อ
การพิจารณาแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆ ค่ะ มันก็จะช่วยคลายความรู้สึกที่ว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา ลงไปได้เยอะเลยค่ะ
เข้าใจครับ พอเราเข้าใจหลักเรื่องธาตุสี่นี้แล้ว ในหนังสือเขาก็จะมีแนวทางปฏิบัติที่ เอ่อค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจน แต่ก็อาจจะท้าทายความรู้สึกนิดหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าเหรอ
<laughs> คือการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลังความตายอย่างเป็นขั้นตอนเลย
ใช่แล้วค่ะ หนังสือเสนอไว้ หก ขั้นตอน ซึ่งต้องย้ำนะคะว่าไม่ใช่การจินตนาการเรื่องสยองขวัญนนะ
ครับครับ
แต่มันคือการใช้ความคิดตามความเป็นจริง ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทุกๆร่างกายจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสุดท้ายก็ต้องผ่านกระบวนการนี้เหมือนกันหมดค่ะ
ขั้นตอนเหล่านี้ถ้าให้สรุปคร่าวๆก็คือ เริ่มจากตอนหมดลมหายใจ
ค่ะ
แล้วร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มบวมอืด
อืม น้ำดันดินที่เขาเรียกกัน
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มปริกแตก มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลออกมา
ค่ะ
ธาตุดินแตก
แล้วเนื้อหนังก็เริ่มเน่าเปื่อยสลายตัวไป
น้ำละลายดินครับ
จนสุดท้ายก็เหลือแต่โครงกระดูก
เหลือแต่กระดูก แล้วกระดูกนั้นก็ผุพังกลายเป็นดินไปในที่สุด แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ประเด็นสำคัญจริง ๆ มันไม่ใช่ภาพน่ากลัวของแต่ละขั้นนะคะ
ครับ
แต่คือความเข้าใจที่มันเกิดจากการพิจารณากระบวนการทั้งหมดนี้ การเห็นว่าร่างกายมัน มัน มันอยู่สภาพเดิมไม่ได้เลยอนิจจัง
อืม
มันไม่ได้สะอาดสวยงามอย่างที่เราหลงกันอสุภะ แล้วก็มันไม่มีแก่นสารอะไรให้เรายึดเป็นตัวเป็นตนจริง ๆ อนัตตา
อ๋อ
จุดสำคัญที่สุดคือการเห็นลงไปเลยว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ดินกับร่างกายเราเป็นอันเดียวกัน ร่างกายเรากับดินก็เป็นอันเดียวกัน มันคือธาตุที่คืนสู่ธาตุ
ไปจินตนาการหรือไปเพ่งมองอะไรที่ไม่น่าดูแบบนั้นล่ะครับ
ค่ะคำถามยอดฮิตเลยค่ะ
การคิดถึงเรื่องเน่าๆเปื่อยๆมันจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้ยังไงมันจะยิ่งทำให้หดหู่กว่าเดิมหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยจริง ๆ นะคะ เหตุผลหลักเลยก็คือ เพราะปกติแล้วเนี่ย ชีวิตประจำวันเราถูกสอน ถูกโปรแกรม ให้มองร่างกายในแง่บวกตลอดเวลา
ใช่ครับเราดูแลทนุถนอมประดับประดา
ใช่ค่ะ ชื่นชมความสวยงาม ความแข็งแรง ความหนุ่มสาวอะไรพวกนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความผูกพัน ความรัก ความหวงแหน จนเกิดเป็นความยึดติดที่แบบว่าเหนียวแน่นมากว่านี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน
อืมจริงครับ
ทีนี้การพิจารณาความจริงในด้านตรงข้าม คือด้านที่ไม่สวยงาม หรืออสุภะเนี่ย มันก็เหมือนกับการใช้ยาแรงนิดหนึ่ง
ครับ
หรือเป็นเครื่องมือที่มันตรงจุดที่จะเข้าไปทลายกำแพงความยึดติดนั้นโดยตรงเลย เป็นการฝึกใจให้ยอมรับความจริงว่า เออ สังขารร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะ มันต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดานะ พอใจเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้ ความทุกข์ที่มันเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นมากๆ มันก็จะค่อยๆเบาลงคลายลงไปเองค่ะ
อ๋อ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องธาตุกรรมฐานสี่นั่นแหละค่ะ เพื่อถอนความหลงผิดในร่างกายนี้ออกไป
เข้าใจแล้วครับแสดงว่าการพิจารณาตามหกขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนึกภาพศพภาพกระดูกเฉยๆแต่เป็นการใช้ภาพพวกนั้นเป็นเหมือน
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ
เอ่อกระดานให้ปัญญาได้ทำงานให้เกิดความเข้าใจที่มันลึกกว่านั้น
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเห็นภาพในใจชัดเป๊ะๆ หรือที่เรียกว่านิมิตนะคะ
ครับ
แต่คือการเกิดปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในสภาวะธรรม การเห็นภาพเป็นแค่เครื่องมือเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่ความเข้าใจที่ว่าอ้อร่างกายนี้ทุกสิ่งนี้มันไม่เที่ยงนะ มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะ เป็นทุกข์ มันไม่มีตัวตนให้เราควบคุมบังคับได้จริง ๆ นะ เป็นอนัตตา นี่แหละค่ะ คือตัวปัญญาที่แท้จริง
อืม
ในหนังสือเขายกตัวอย่างน่าสนใจนะคะว่า แม้แต่การที่เราคิดว่าเราเห็นดวงจันทร์ เห็นดวงอาทิตย์เนี่ย จริง ๆ มันก็ยังผ่านความคิดปรุงแต่งของเรา
อ๋อไม่ใช่การเห็นสภาวะจริงๆโดยตรง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การเห็นสภาวะตามความเป็นจริงแบบเพียวๆ ดังนั้นการพิจารณากายเนี่ย มันจึงเป็นการฝึกใช้ความคิดให้ถูกทาง
ครับ
คือใช้ความคิดพิจารณาตามเหตุผลตามความเป็นจริง จนมันเห็นทะลุความยึดมั่นเดิมๆของเราไปได้
ฟังดูแล้วการจะฝึกให้เห็นความจริงถึงระดับนั้นได้เนี่ยเอ่ คงต้องใช้ความตั้งใจ ความเพียร ความต่อเนื่องน่าดูเลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
แน่นอนค่ะ การฝึกจิตใจนี่ต้องอาศัยความเพียรมากๆ ในหนังสือมีพูดถึงกรณีที่พระอาจารย์ท่านแนะนำผู้ปฏิบัติให้ใช้เวลาถึง สี่ เดือนนะคะ
สี่เดือน
ใช่ค่ะ แค่ในการท่องจำแล้วก็ทำความเข้าใจกรรมฐานเบื้องต้น พวกธาตุสี่อาการ สามสิบสอง อะไรพวกเนี้ยให้มันขึ้นใจจริงๆ ก่อนจะไปพิจารณาขั้นต่อไป
โหแค่ท่องจำทำความเข้าใจนี่สี่เดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้มันเป็นพื้นฐานที่แน่นจริง ๆ แล้วพอปฏิบัติไปเรื่อยๆ จนเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งเนี่ย ในหนังสือมีการเปรียบเทียบไว้นะคะว่า อาจจะต้องใช้กำลังของสมาธิและปัญญาต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมง
ยี่สิบห้า ชั่วโมง นี่คือต่อเนื่องกันเลยเหรอครับ
อันนี้เป็นการเปรียบเทียบความเข้มข้นและความต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่เวลาตามนาฬิกาจริงๆ
อ๋อ ครับครับ
แต่ก็คือชี้ให้เห็นว่าความเพียรพยายามหรือวิริยะเนี่ยกับสมาธิที่ตั้งมั่น มันเป็นพื้นฐานที่จำเป็นมากๆ ในการฝึกพิจารณาธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งแบบนี้ค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ในหนังสือมีส่วนที่เป็นถามตอบด้วยใช่ไหมครับ ปุจฉาวิสัชนา
ค่ะ มีค่ะ
ซึ่งมีประเด็นเรื่องความสุขที่ผมว่าน่าสนใจคือ อยากจะเข้าใจเพิ่มว่าการพิจารณาสิ่งที่ไม่น่าดู ไม่น่ายินดี อย่างความเสื่อมของร่างกายเนี่ย มันจะไปเชื่อมโยงกับความสุขได้ยังไงครับ มันดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันเลย
เป็นคำถามที่ดีอีกแล้วค่ะ <laughs> เพราะเรามักจะเข้าใจผิดกันเยอะเรื่องนี้ คือเรามักจะคิดว่าความสุขคือการได้เสพได้รับสิ่งที่น่าพอใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อะไรที่สบายสบายเพลิน
ค่ะ แต่หนังสือเนี่ยเขาชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างสุขเวทนากับความสุขที่แท้จริง
ๆ สุขเวทนา
ใช่ค่ะ สุขเวทนาก็คือความรู้สึกสบาย สุขใจที่ได้จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หรือความคิดที่เราชอบชอบอะค่ะ ซึ่งมันไม่เที่ยง
อ่า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป
ถูกต้องค่ะ แล้วบ่อยครั้งพอมันหายไป หรือเราไปยึดติดมันมากๆ มันก็นำทุกข์มาให้เราอีก
จริงครับ
ส่วนความสุขในทางธรรมที่หนังสือพูดถึงเนี่ย คือสภาวะของจิตที่มันสงบ มันเป็นอิสระจากกิเลสจากความทุกข์บีบคั้นต่างๆ เป็นความสุขที่มันละเอียดกว่าประณีตกว่า แล้วก็ยั่งยืนกว่าสุขเวทนาค่ะ
อืม
ทีนี้การพิจารณากายให้เห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ เพราะมันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ต้องเปลี่ยน มันเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้จริงเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นต้นตอของทุกข์
อ๋อ คือเห็นว่าทุกข์มันมาจากไหน
ใช่ค่ะ ว่ามันซ่อนอยู่ในการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในร่างกายในอารมณ์ต่างๆ นี่เอง พอเราเข้าใจทุกข์ชัดเจนขึ้น จิตมันก็จะเริ่มเอ่อคลายความยึดติด เริ่มปล่อยวาง
ครับ
พอต้นเหตุของทุกข์มันเบาลงหรือมันดับไป สภาวะนั้นล่ะค่ะคือนิโรธ ซึ่งมันคือความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยอะไรข้างนอกเลย มันเกิดจากความสงบข้างใน
เข้าใจแล้ว คือการเห็นทุกข์เพื่อที่จะดับทุกข์นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ เห็นทุกข์เพื่อนำไปสู่การดับทุกข์และความสุขที่แท้จริงค่ะ
แล้วการฝึกสมาธิล่ะครับ มีบทบาทสำคัญยังไงในการพิจารณากายแบบนี้ เพราะฟังดูแล้วต้องใช้ทั้งกำลังใจ ใช้ทั้งปัญญาเลย
สมาธิเป็นฐานที่สำคัญมากๆ มากๆเลยค่ะ การที่เราจะพิจารณาเรื่องที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็อาจจะกระทบใจอย่างเรื่องความตายความเสื่อมเนี่ย
ครับ
มันก็คงมีหวั่นไหวบ้าง ใช่ค่ะ จิตต้องมีความนิ่ง มีความสงบ ตั้งมั่นพอสมควร ไม่งั้นมันจะฟุ้งซ่านง่าย หรือไม่ก็หวั่นไหวไปกับภาพหรือความคิดที่มันเกิดขึ้น
อืม
สมาธิเนี่ยมันให้กำลังแก่จิต ให้จิตมีแรงพอที่จะเพ่งพิจารณาอารมณ์กรรมฐานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่วักแวกง่าย
แต่สมาธิอย่างเดียวไม่พอ
ๆ ไม่พอค่ะ ต้องใช้ปัญญาที่เกิดจากการพิจารณา หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาควบคู่ไปด้วย
ครับ
การพิจารณากายตาม หก ขั้นตอนที่ว่า หรือการพิจารณาความเป็นธาตุสี่เนี่ยแหละค่ะ มันคือรูปแบบหนึ่งของการเจริญวิปัสสนา
อ๋อ ครับ
คือพอจิตมีกำลังจากสมาธิแล้ว เราก็น้อมจิตมาใคร่ครวญมาพิจารณาให้เห็นความจริงตามกฎไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ในกายในใจของเรานี่แหละ พอปัญญาเราเห็นความจริงซ้ำๆบ่อยๆ จนมันเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่แค่เชื่อ ไม่ใช่แค่คิดเอาชั่วคราว
ครับ
มันก็จะกลายเป็นญาณหรือความรู้แจ้งขึ้นมาทำให้หลุดพ้นจากความไม่รู้หรืออวิชชา และก็ความยึดมั่นต่างๆได้ ซึ่งนี่คือเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติแนวนี้เลยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากครับ สรุปได้ว่าการพิจารณากายตามแนวทางในหนังสือ การพิจารณากายเพื่อความรู้แจ้งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องชวนหดหู่นะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นเหมือนเครื่องมือหรือเรียกว่าอุบายที่ทรงพลังมากในการฝึกจิต
ใช่ค่ะ
เพื่อให้เราตื่นจากความหลงผิดเกี่ยวกับร่างกาย ให้มองเห็นความเป็นจริงว่า เออ มันไม่เที่ยงนะ มันไม่ใช่ตัวตนที่เราจะยึดไว้ได้ตลอดไป
ค่ะ
พอเราเห็นความจริงตรงนี้บ่อยๆ ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ ที่มันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ มันก็จะค่อยๆคคลายลงไปเอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็มีข้อคิดเล็กๆนะคะ ที่อาจจะลองเอาไปสังเกตในชีวิตประจำวันได้ง่าย ๆ เลย
ครับ
คือลองเฝ้าดูความรู้สึก หรือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายเราแต่ละวันดูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกสบาย เจ็บนิดปวดหน่อย ไม่สบายตัว หรือแม้แต่ตอนที่รู้สึกเฉยๆ
อืม
และลองถามตัวเองเล่นๆ ดูก็ได้ค่ะว่า เอ๊ะ ความรู้สึกนี้ ร่างกายตอนนี้ มันจะอยู่แบบนี้ตลอดไปจริงเหรอ มันเที่ยงแท้ถาวรจริงหรือเปล่า
อ๋อ ลองตั้งคำถามกับมันบ่อย
ใช่ค่ะ การหมั่นตั้งคำถามกับความเป็นจริงของกายและใจแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยนะคะ ในการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราเห็นความจริงในแง่มุมที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อน
ๆ ครับผม
ซึ่งก็จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ตามแนวทางที่เราคุยกันวันนี้ได้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้มากเลยครับ
ยินดีค่ะ